แกะกล่อง อี พี สี่ มาแล้วค่ะ พัสดุนี้ส่งตรงมาจากลำปาง ซึ่งได้มาเป็นของกินทั้งหมดเลย ในคลิปจะเห็นว่าเป็นแหนมทั้งหมดเลย แต่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันทีละอย่างกันเลยนะคะ อย่างแรกเพื่อนลำปางเรียกว่าจิ้นส้ม หรือแหนมหมู ต่อไปจิ้นส้มซี่โครงหมู หรือว่าแหนมซี่โครงหมู มาเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะ และสุดท้ายจิ้นส้มตีนหมู หรือแหนมหมูชิ้นนั่นเอง เมื่อได้แหนมมาแล้วแนะนำว่าให้พักไว้ข้างนอกสักหนึ่งคืน แหนมก็จะมีความเปรี้ยวขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ชอบแหนมเปรี้ยวๆนะคะ ก็สามารถนำมาทานได้เลย กลิ่นหอมมาก และใส่หนังหมูมาให้เยอะด้วยนะ เหมือนรู้ว่าชอบอะหอมเครื่องมากอยากให้ได้กลิ่น ตัวแหนมมีความเปรี้ยวกำลังดี มีเปรี้ยวนำ เค็มตาม กลมกล่อมสุด คำเดียวเลยอร่อย กวาดกินหมดอะไม่สนแหนมใคร เอ้ย ไม่ใช่ แหนมเราเอง กินกับข้าวสวยร้อนๆ ปิดท้ายที่แหนมชิ้นกันบ้าง จะมีความเค็มแล้วก็เปรี้ยวนิดๆ เป็นกับแกล้มหรือกับข้าวก็อร่อย